สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
คุณป้าชื่ออะไร
ป้า อันนี้ร้านป้าก็คือร้านเต้าคั่วป้าเอียดแต่ว่าป้าเอียดนั่นคือแม่ของป้านะ อันนี้ป้าชื่อหมีค่ะ
ค่ะ ป้าหมีเนาะแล้วก็
จ้าหมี
อยากจะถามว่าเออเต้าคั่วเนี้ยค่ะมีที่มาที่ไปยังไงถึงได้มาเปิดที่นี่
อ๋อค่ะก็คือ ขั้นแรกก็คือเต้าคั่วนี้คือมาจากป้าเอียดอ่าสูตรป้าเอียดป้าเอียดเป็นคน ขายเปิดขายเต้าคั่วมาประมาณสามสิบปีแล้วตั้งแต่ป้าหมียังเล็กๆแล้วก็แม่ก็คือป้าเอียดอะค่ะเขาเปิดขายมาตั้งนานแล้วพอ ช่วงหลังป้าเอียดเขาก็แก่ไม่มีแรงทำ อืมป้าก็เลยรับช่วงต่อจากป้าเอียดมาขายที่นี่มาขายที่นี่ก็คือที่ถนนนางงามอันนี้ค่ะก็เกือบสิบปีแล้วค่ะเอ่อปีนี้ก็ปีเป็นปีที่เก้าที่มาขายที่นี่จ้ะ
แล้วก็ดั้งเดิมเนี่ยค่ะคือเปิดที่นี่เลยไหมคะหรือว่าเปิดที่อื่นมาก่อน
ก็ ตอนแรกก็คือป้าเอียดป้าเอียดตัวจริงเลยเจ้าของสูตรก็คือเปิดที่ อำเภอสิงหนครบ้านบ่อสักก็คือบ้านบ้านเกิดป้าบ้านบ้านเกิดป้าหมีก็คือแม่ก็ขายมาตั้งแต่ ยังเล็กๆแล้วก็สูตรก็คือมาจากแม่ก็คือป้าเอียดนี่คือเขาจะอยู่สิงหนครเขาจะมีน้ำผึ้งโหนดน้ำตาลโหนดอะไรพวกนี้ค่ะก็คืออยู่ใต้โคนโหนดนะอำเภอสิงหนครจะมีต้นตาลเยอะก็เลยสูตรตรงนี้ก็คือมาจากป้าเอียดสอนป้ามาอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ก็เลยรับสูตรมาจากป้าเอียด
แล้วในส่วนประกอบของจานนี้ค่ะมีอะไรบ้าง
ก็มีตรงนี้ก็จะมี ผักที่ส่วนที่เป็นผักก็คือจะเป็นผักบุ้งลวกถั่วงอกลวกแล้วก็แตงกวาสด แล้วก็จะมีเส้นหมี่ลวกแล้วก็เป็น หมูนี่จะเป็นส่วนเนื้อแดงส่วนหัว จมูกปากอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็มีเลือดหมู ไข่เป็ด แล้วก็เป็นกุ้งจะใช้กุ้งทอดแต่เหมือนร้านอื่นก็จะอาจจะเป็นแป้งทอดแต่ว่าร้านเต้าคั่วป้าเอียดนี่จะเป็น กุ้งทอดอะค่ะ
แล้วก็เวลาเปิดปิดยังไงคะราคาเท่าไหร่
เอ่ออันนี้ถ้าเป็นถ้วยนี้ค่ะจะเป็นธรรมดาสี่สิบบาทแต่ถ้าเป็นพิเศษนะจะมีไข่ อีกซีกหนึ่งก็คือไข่หนึ่งลูกเป็นพิเศษห้าสิบบาทแล้วก็มีกับตัวอื่นก็คือเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นห้าสิบบาท ของป้าหมีนี่ก็คือน้ำราดนี่จะเป็นไอ สูตรน้ำตาลโตนดน้ำส้มโหนดนะอันนี้น้ำส้มโหนดก็คือพวกนี้ค่ะจะเป็นพริกน้ำส้มน้ำส้มโหนดหมดเลยแล้วก็อันนี้จะเป็นไอ้น้ำผึ้งเคี่ยวกับน้ำส้ม จะเป็น
ค่ะ
น้ำราดของป้าหมีค่ะสูตรที่นี่น้ำผึ้งโหนดน้ำส้มโหนด
ก็เวลาเปิดปิดของร้าน
จะเป็น เอ่อเช้ามาก็เจ็ดโมงครึ่ง ส่วนร้านปิดนี่ก็คือจะไม่เกินบ่ายสองโมงแต่ถ้าวันไหนหมดก่อนก็คือปิดก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็จะปิดจะปิดทุกวันจันทร์ค่ะปิดทุกวันจันทร์จ้า
เปิดทุกวันไหมคะ เดี๋ยวให้รถหมีฝากร้านหน่อย
ค่ะ ก็คือของป้านี้สูตรของป้าร้านเต้าคั่วป้าเอียดนี่จะอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะคะ โดยที่ว่าน้ำราดนี่จะเป็นน้ำส้มโหนดแล้วก็น้ำผึ้งโหนดผสมกันจะเป็นรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็จะมี ส่วนส่วนกับก็จะเป็นกับเน้นๆนะคะเหมือนกุ้งก็จะเป็นตัวกุ้ง ไม่เป็นแป้ง แล้วก็กรอบอร่อยค่ะ ก็คือเชิญร้านเต้าคั่วป้าเอียดที่ถนนนางงามนะคะ อยู่ใกล้กับศาลหลักเมืองนะคะ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ